สวัสดีครับ พบกับช่องสัมมะปิพาไป Channel วันนี้จะพาไปที่วัดหนองกรับ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ตามกันไปเลย พอเดินเข้ามาบริเวณวัด ก็จะเจอโซนพ่อค้าแม่ค้าขายของเยอะมากเลยครับ แล้วก็ทางวัดจะมีสถานที่จอดรถให้กว้างขวางเลย พร้อมศาลานั่งพักเหนื่อย พักร้อน พอเดินมาก็จะเจอเจดีย์สีเหลืองสวยๆเลย แล้วก็จะพาทุกคนไปชมบริเวณวัดกันครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้ารอยพระพุทธบาท จะพาทุกคนขึ้นไปกราบสักการะกันครับ พร้อมกับชมความสวยงาม ไปรับชมกันเลยครับส่วนใครที่อยากกราบสักการะขอพรพระสังกัจจายน์ก็มีด้วย แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีเจดีย์สวยๆให้รับชม แล้วก็มีพระพรหมให้แวะกราบไหว้ขอพรกันครับ แล้วก็ไปกันต่อเลยครับทุกคน ตอนนี้ก็จะพาทุกคนเข้าไปกราบสักการะสรีระสังขารหลวงพ่อสาครเกจิชื่อดังกันครับ ตอนนี้ก็ได้ชุดกราบบูชาสรีระสังขารหลวงพ่อพาทุกคนกราบไหว้ขอพรกับหลวงพ่อกันครับไปชมกันต่อเลยครับทุกคน หลังจากที่พาทุกคนกราบไหว้สรีระหลวงพ่อเสร็จ พาเดินทัวร์ชมความสวยงามกันครับส่วนมุมนี้ก็จะมีน้ำตกแล้วก็พญานาคไว้ให้ถ่ายรูปด้วยหลังจากนั้นก็จะพาทุกคนไปชมพญาเต่า เต่าเงินเต่าทอง แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณ ไว้ให้ทุกคน กราบไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภกันครับ แล้วก็อีกด้านในจะมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ไว้กราบสักการะ บูชากันด้วยครับ บรรยากาศบริเวณรอบๆวัด วันนี้ไม่ร้อนครับ มืดครึ้ม เหมือนฝนจะมาเลยครับ ไปกันต่อเลยครับทุกคน ไปชมไปพร้อมๆกันเลย หลังจากนั้นก็จะพาทุกคน ตีฆ้องเพื่อเอาฤกษ์เอาชัย สาธุ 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 เงินทองไหลมาเทมา ให้กับผู้ที่รับชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ส่วนข้างหลังก็จะมี ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ แล้วก็จะมี สถานที่ให้ ปล่อยปลาครับ ครับ หลังจากที่พาทุกคนเที่ยวชมความสวยงามบริเวณวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ รับชมรับฟัง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆด้วยนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน